กระดูกแข็งแรง ฟันดี ร่างกายฟิต แคลเซียมอย่างเดียวเพียงพอจริงหรือไม่ ในคลิปนี้นะครับ กินดีอยู่ดีมีคำตอบให้คุณ แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด subscribe กันด้วยนะครับ กระดูกแข็งแรงนะครับ ฟันดี ร่างกายฟิต ต้องได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอต่อความต้องการ การกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงเป็นประจำ ไม่ได้เป็นการยืนยันนะครับว่าร่างกายจะได้รับแคลเซียมครบตามความต้องการ หากร่างกายขาดสารอาหารคู่ซี้อย่างวิตามินดีไป เพราะวิตามินดีนะครับมีส่วนสำคัญอย่างมากในการดูดซึมแคลเซียม และยังมีประโยชน์ดีๆต่อร่างกายมากมาย เช่น ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะกระดูกพรุน กระดูกอ่อน หรือกล้ามเนื้ออ่อนกำลังลงได้ เพื่อให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอนะครับ เราควรได้รับวิตามินดีควบคู่ไปด้วย ซึ่งร่างกายนะครับจะได้รับวิตามินดีจากการสัมผัสแสงแดดในตอนเช้า และกินอาหารที่มีวิตามินดี อย่างเช่น เนื้อปลาทะเล นม ไข่ เห็ดหอม หรือผลิตภัณฑ์นมที่เสริมวิตามินดีเข้าไป แคลเซียมกับร่างกาย แคลเซียมนะครับ แร่ธาตุสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต แคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกาย ซึ่ง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของแคลเซียมนะครับ อยู่ในกระดูกและฟัน มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้าง รักษาความแข็งแรง และคงรูปของกระดูกและฟัน เป็นตัวส่งสัญญาณไปยังเซลล์และเนื้อเยื่อ เพื่อให้เกิดการหดหรือการขยายของหลอดเลือด ช่วยเรื่องการเต้นของหัวใจ การแข็งตัวของเลือดเมื่อมีบาดแผล และยังช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์หลายชนิดนะครับ วิตามินดีไม่พอ ส่งผลต่อร่างกายอย่างไร ร่างกายได้รับวิตามินดีจาก สองแหล่งใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจากการสร้างวิตามินดีที่ผิวหนัง หลังจากได้ที่รับรังสีแสงแดด ยู วี บี ในตอนเช้า และอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจากอาหาร ซึ่งอาหารที่มีวิตามินดีตามธรรมชาตินั้นมีค่อนข้างน้อย จึงทำให้พบการขาดวิตามินดีมากขึ้นในประชากรทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย ปัจจัยที่ทำให้คนส่วนหนึ่งขาดวิตามินดี คือการได้รับแสงแดดในยามเช้าไม่เพียงพอ กลัวแดด ปกปิดร่างกายมิดชิด เพราะกลัวผิวหมองคล้ำ ซึ่งการขาดวิตามินดี หรือได้รับวิตามินดีไม่เพียงพอ อาจส่งผลต่อระบบต่างๆของร่างกาย เช่น เกิดภาวะกระดูกพรุน กระดูกอ่อน ความหนาแน่นของมวลกระดูกลดลง หรือส่งผลกับระบบกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนกำลังลงได้ แคลเซียมและวิตามินดี คู่ซี้ที่ขาดกันไม่ได้ ถึงเราจะกินอาหารที่มีแคลเซียมสูงเป็นประจำนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นการยืนยันว่าร่างกายจะได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ เนื่องจากปกติแล้วนะครับ ลำไส้เล็ก สามารถดูดซึมแคลเซียมได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้าร่างกายมีวิตามินดีอย่างเพียงพอ การดูดซึมแคลเซียมและฟอสเฟตจะเพิ่มเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับ การกินแคลเซียมอย่างเดียวปริมาณมากๆ โดยไม่มีวิตามินดีมาคอยป้องกัน อาจทำให้เกิดหินปูนเข้าไปเกาะในเต้านม หลอดเลือด ทำให้เกิดซีสต์ในเต้านม เพิ่มความเสี่ยงการเป็นนิ่ว และบางคนนะครับ อาจมีภาวะหินปูนเกาะหลอดเลือดได้ และการขาดวิตามินดี ยังส่งผลถึงปริมาณความหนาแน่นของกระดูก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และข้อต่ออีกด้วย เพิ่มแคลเซียมและวิตามินดีได้ด้วยการปรับไลฟ์สไตล์นะครับ กิจกรรมดีๆนะครับที่ช่วยเพิ่มวิตามินดีให้กับร่างกายคือการออกกำลังกาย และทำกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น เล่นกีฬา ทำกายบริหาร ทำสวนในช่วงเวลาเช้า แล้วเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบห้าหมู่ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไป หรืออาจเน้นอาหารที่มีวิตามินดี และแคลเซียมสูง อย่างเนื้อปลาทะเล ไข่ เมล็ดพืช ธัญพืช หรือเลือกดื่มนมวัว ผลิตภัณฑ์จากนมที่มีแคลเซียมสูง และมีวิตามินดีสูงควบคู่ไปด้วย จะเป็นทางเลือกที่ดีมากอย่างหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่กินดีอยู่ดีนำมาพูดให้ฟังกันในคลิปนี้ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือมาคอมเมนต์บอกต่อกันที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กินดีอยู่ดีต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ